มาแล้วค่ะ FC นะคะ เดินทางกลับแล้วค่ะ FC จากสมุทรปราการนะคะ มางานแต่ง มางานแต่งแล้วก็ แวะมานะคะ แวะมาบ้าน มาเยี่ยมบ้านนะคะ ฮ้อนแดดเพิ่นก็ยังมานะคะ แดดฮ้อนส่ำใดเพิ่นก็ยังมาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ FC ให้กำลังใจนะคะ มาถึงบ้านก็มาแวะบ้านแล้วก็ฝากตังไว้ให้น้องด้วยค่ะ ฝากตังไว้ให้อีหล่านำค่ะ FC จากสมุทรปราการ ถ่ายคลิปบ่ทันค่ะ ช่วงเวลาเพิ่นรีบ เพิ่นฟ้าวเมือ <laughs> เพิ่นไปงานแต่งมาค่ะ แล้วก็จะเดินทางกลับสมุทรปราการเลยค่ะ เมื่อกี้ป้านางไปธุระนะคะ ก็เลย ไปอาบน้ำแล้วเขาไปอาบน้ำในบ้านแล้วเขาไปธุระแล้วก็เพิ่งย้อนกลับมาค่ะ พอมาถึงได้ประมาณ 15 หรือ 10 นาที 5 นาทีมั้ง ยังไม่อะไรเลยก็พอดี FC เพิ่นขี่รถมาจอดนะคะ เมื่อกี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ แบบอีหล่าบ่อยู่ก็ยังมาค่ะ เพิ่นต้องเป็น FC ตัวจริงแหละค่ะ จั่งฮู้ว่าน้องไปเล่นอยู่ไสแหน่จั่งซี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะป้านางขอบคุณแทนน้องอุ๋งอิ๋งนำค่ะ
ไปสร้างได้แล้วได้มัน 4,000 กว่าล่ะ 4,000 กว่า หมูมาให้ป้าถ่ายเร็วๆเข้า มานี่เถอะ
นอนทอพัดลมค่ะ พัดลมหยังนี่ เขาเอิ้นพัดลมหยัง
นี่แหละพัดลมแอร์
พัดลมแอร์
พัดลมแอร์เหรอ มันจะดีกว่าพัดลมธรรมดาใช่ไหม
ใช่ แรงกว่า
ออกเสื้อน้ำมันใหม่ค่ะ
บริการ
เบิดเสื้อน้ำมันสามผืนแล้วเด้อ
เบิดเท่าใดก็สร้างเด้อ เด้อ น้อหมู ดูดิมานี่เร็วๆ สิกินบ่ขนม ขนมมากินหน่อยสิ ขนมมากินหน่อยสิ โอ้ยยังสิรอแต่ คนยังจังสิรอมือมา
โดมาโด
เอามือมาเอา
โดมา
นั่งลง
โดมาพี่โด
ขอมือขอมือ <laughs> นิสัย
โดมา สรุป
อืม
สิมาหรือบ่มา
อืม มูมู
เอาใหม่ เอาใหม่
ขอบคุณครับ โอ้ยหมูเอ้ยจะแม่นมึงนอนฝ่าวว่าซะ
เอาใหม่ข้อยลืมกดถ่าย
ก็จะกดถ่ายนี่แหละ
<laughs>
ขอมือขอมือ
นี่ น่ารัก เสื้อบ่พอดีจักโตค่ะ
มือ
บ่ได้เข้าเมืองค่ะบ่ได้เข้าเมืองอยู่อันแวะอยู่แต่แถวพายุแถวหยังนะคะ
อาหารหมานี่เข้มเว้ย
แวะอยู่ ปานนั้นว่าบ่มีโซดอกโซเดียมเนาะ
ขอมือขอมือ ขอมือ <laughs> มางับมันในปากเลย
<laughs> น่ารักมาก
โอ้ยมารีบมางับในปากเลย
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ้วง บักอ้วง
พอแล้ว10แล้วเดี๋ยวตอนเย็นกินใหม่10
จะเอาเสื่องไว้หม้องใด
ยังว่าดีๆอยู่บักโดมันสิลากินแค่นั้นก็พอให้กินนะ
บักโดแล่นนำหม้องหนึ่งบักโดแล่นนำหาวแฮ่ๆๆเพิ่นแต่เพิ่นสิได้กิน <laughs> เห็นบ่หม้องหนึ่งเพิ่นแล่นนำก้นเจ้ามา
เห็นอยู่
<laughs> แต่เพิ่นกินข้าวไปแล้วเมื่อกี้นี้
พอแล้วหนูตอนเย็นค่อยกินใหม่รู้ไหมครับ รู้ไหมครับ เข้าใจ เข้าใจนะ
หอม
โอเคไหมมาหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มก่อน
หอมปลาวาฬก่อนหอมปลาวาฬก่อน นี่ หอมมีเสียงหอม
ตอนเย็นเนาะ
มีเสียงหอมดัง
ตอนเย็น
ฟุดฟดฟดนำเด้ค่ะ
เย็น
เสียงหอมเพิ่น
ใส่เสื้อแล้ว
พอแล้วหนูพอแล้ว
โดเพิ่นแล่นแท้แลแท้แลมาหม้องหนึ่งยิงแก้วมานำเด้บักโด
ขอบคุณครับ
แล่นหนีไปไสบุ <laughs> บ่ได้กิน
ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะ
ไอ้โด เพิ่นว่าแต่อั่นเขาสิให้เพิ่นให้น้องให้เพิ่นนำจั่งซี้นะ
ฝากกดติดตามช่องป๋ามกคนหากินหมาเนี่ยด้วยค่ะ
เขาก็ให้อยู่บักโดน่ะ มันได้กินหลายอย่างอยู่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ
พอเหอะลูกพอพอพอเห็นอิหยังก็สิมีแต่
กดติดตามช่องป้านางแม่
อั่น เลียลิ้น
บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
ใส่นะคะ
อันนี้น้องกินไม่ได้
ช่องคุณแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อันนี้น้องกินไม่ได้เนาะ
แล้วก็ ลุงเดียทีมหลังบ้านด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ พอๆกันนี่ล่ะป้าวันพ่วมได้ทายหมูล่ะค่ะมื้อนี้ไปงานพ่วมมา ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ
ข้อยก็พวมได้ถ่าย
ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามมาให้กำลังใจทีมหลังบ้านด้วยค่ะ
นอนซะ เบิดแล้ว
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรเมื่อคืนเด้อค่ะอวยพรวันเกิดป้านาง
เปิดประทุนแล้วค่ะ เปิดประทุน
พรใดที่ พี่น้องให้มากก็ขอให้กลับไปให้พี่น้อง คือเก่าเด้อค่ะ
ให้พี่น้องคือเก่า
เป็นร้อยเท่าสองเท่า ให้ลำลำรวยรวย
กระโดดซักไปทางบน
อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนั่นแหละค่ะ
กระโดดซักไปทางบนเหรอ
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ
เอาดีดองดอง
นี่ ตั้งแต่เช้านี่เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นรอขึ้นหลายค่ะ รอกลัวเก่าเพิ่นก็รับเป็นบ่าวเนาะ
ใส่ยังไงก็ใส่เถอะลูกเสือ
เพิ่นเป็นบ่าว <laughs> แต่งตัวแนวใดก็รอแค่ผู้บ่าว ผู้บ่าวขึ้นใหม่
เสือ
ผู้บ่าวขึ้นใหม่
โอ้ใส่ดีกว่าไม่ใส่นะลูกนะ
ใส่ลายกว่าเก่าผู้บ่าวขึ้นใหม่ก็ใส่ลายกว่าเก่า
เพลงโบราณเนี่ย เพลงประวัน
สำหรับคลิปนี้
แต่ละเพลง
สำนี้ก็นะค่ะ
ย้อนยุคซะเหลือเกิน
คลิปหน้าพอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
นอนละ
กดไลค์กด
<laughs> แม่อุตส่าห์ว่านอนแล้ว มา
คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งก็
มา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  มามามา มามามาเอานอนลูก นอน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  นอนแม่ ตอนบ่ายๆเขาก็เอาลงบังแดดได้เห็นบ่ เอียงลงใช่ไหมเจ๊
ใช่ ถ้าเราจะให้ลงเราก็ถอยไม้เข้ามาเรื่อย
เออ
มันก็จะเป็นอย่างนี้
มันก็ดี
ดีกว่ามันส่อง
เราจะโง่ทำไม
เออ
เราจะไปตั้งตรงๆ เราจะไปโง่ทำไม
เราก็จะไปซื้อผ้ามาล้อมมาเลิ้มอะไรแป๊บเดียวก็พึบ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 อยู่
อย่างพึบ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 
ผ้า
ลม
ขึงทั้งนี้ก็พึบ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 
ลม ลม ลม
เราก็ต้องทำอย่างนี้ไม่เห็นหรอที่เราไปพักตามรีสอร์ทที่มันแบบเขาเปิดประทุนทั้งเบิดน่ะ เราก็จะทำอย่างนี้กัน
กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ทีมหลังบ้านนำ บ่มีช่างค่ะ ช่างบ่มีเนาะ ช่างไปเกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วค่ะ ตอนนี้ ก่อน บักโดนอนอยู่พุ่นค่ะ เห็นบักโดบ่คะพู้น พ้อกันใหม่คลิปหน้า เบิ่งโฆษณาให้นำด้วยค่ะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้าน
เข้าแล้วบอกของเดียเข้าแล้วบอก
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ของเดียไปทำแล้วเหรอ
บ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ FC สมุทรปราการ เพิ่นฝากเงินไว้ให้อีหลานำเอา แหน่
100 200หรือ100 200
สอง เออมันฝากไว้ให้อีหลานำ ฝากไว้ให้น้องนำนะเพิ่นนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เพิ่นมาคราวหนึ่งเพิ่นฟ้าวนะเพิ่นต้องเดินทางเพิ่นมางานแต่งก็สิเดินทางต่อนะเพิ่นแวะมานะก็บ่ได้อยู่โดนสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเสื้อหวานไปแม่นบ่
หืม
อานะเขาผิวขาวเขาจะใส่อะไรก็สว่ยเขาจะใส่อะไรก็หล่อ
นี่ไม่ใช ทำไมมันมาเป็นอย่างนี้
เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เธอนี่
สวัสดีค่ะ
พูดไม่ฟังเลย
แม่ใหญ่แม่ใหญ่เราเครียดแล้วเจ้
ทำไมไม่ดู
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> เอิ้นเพิ่นแม่ใหญ่เพิ่นทรงเงียบบ่ปากข้อยสิจัดการให้มานี่
แมวเธอมาดู
มาข้อยสิจัดการให้เจ้า
บอกให้ดูทำไมไม่ดูหมัวมาเนี่ย
ผู้ใดเขียนคิ้วให้เจ้า
ไผสิมาเขียนให้เอาขี้ทานวาด
ไม่จะสารภาพมาข้างหนึ่งมันหายไปไสมันแหว่งมันแหว่ง
นอนวันหนึ่ง เนาะอ่านมาแต่แลนมาเลยไหนมันหอนแห้งแลนลาตรงมาแลนลาตรงมาหอดก็บอกป้านี่มาเอากบเด้อว่าอันกบสิเอากบบอกเพื่อนเดี๋ยวสิเขาไปเอาเออพิมพ์ไอ้กดไปนะเพราะอะไรเขาตอบมาจักรับไปยามใดนอนเปิดพัดลมนอนอยู่พอแต่หมกไปอื่นกันลูกขึ้นมาเลย
โอเคมาเดี๋ยวดูให้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เร็วๆเข้า เร็วๆเข้า
แมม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 บักหมูนอนเหรอ
ทำไมคลิปฉันโทรศัพท์ฉันมันเป็นอย่างนี้
<laughs> น่ารักปะคะน่าเบิ่งเบิ่งกระดิกหู
ความหล่อ
เบิ่งกระดิกหูกระดิกหูหรือลมพัดหูเนี่ยกระดิกเองเนี่ยเนาะแม่นบ่
ลมผ่านหู
ลมพัดขนาดนี้เลยบ่
อืม
ไม่นะกระดิกนี่นี่เห็นบ่กระดิกง่วงนอนล่ะ
มันสิก็มาพิมพ์ซื้อได้จังไดมัน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะกำลังใจทีมหลังบ้านนำน่ะอ้วงบักอ้วงงาบปะเงย
ไม่ใช่อันนี้ เอ้า
เป็นตอนหายใจ
มันถ่ายวันหนึ่งไปใส่
เป็นน่ะอันพ่อแม่พี่น้องรู้บ่ว่าเขาสิบ่เหม็นกุยเนาะเจ๊เนาะ
มันคุยแบบใด
เหม็นคาว
มันบ่แม่นคุยมันสิเป็นคุยจังได
อู้
คุยเป็นตัวมันเป็นคุย
เหม็นแบบเฮาย่างเข้าไปเฮาสิเหม็นสีคาวๆเหม็นหมาน่ะนะอันนี้สิบ่เหม็นเลยเด้อค่ะน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆนอนออกมา
บ้า
เดี๋ยว
ก็เสียไปจังซั่น
หลับแล้วค่ะ กินแล้วก็นอน หมู